มาดูประเด็นเรื่องกรณี ของแอม เครียด อ้วก มีภาพปรากฏออกมานะ
มีคลิประหว่างที่พนักงานสอบสวนกองกำกับการ 5 กองปราบกำลังสอบแอมเนี่ยค่ะ เธอกำลังพูดถึงยาว่าเธอความดันขึ้น
กินข้าว ต้องความดันต้องกินยาก่อนไหมครับ
แล้วสุดท้ายก็คืออาเจียนเลยนะคะคือเธอถือถุงพลาสติกเตรียมรอเอาไว้อยู่แล้วเผื่ออาเจียนเจ้าหน้าที่ให้ค่ะแล้วสุดท้ายเธอก็อาเจียนออกมา
อันนี้ตอนสอบที่กองปราบ
ใช่กลางดึก 25 เมษายนค่ะ
ความดันต้องกินยาก่อน
ขณะที่เมื่อ ไปที่ศาลฝากขัง แล้วไม่มีใครไปประกันตัว ก็ปรากฏว่าเข้าเรือนจำไปทัณฑสถานหญิงกลางซึ่งก็คือเรือนจำหญิง กลางดึกตอน 4 ทุ่มอธิบดีกรมราชทัณฑ์อายุสินทบพันธ์บอกนะครับว่าเธอมีอาการเครียดวิตกกังวลความดันขึ้นถึง 150-200 ซึ่งถือว่าสูงมาก
พยาบาลก็เลยต้องส่งตัวไปที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ช่วงประมาณ 4 ทุ่มค่ะ
แล้วปรากฏว่า
แพทย์ตรวจร่างกายให้การรักษาเบื้องต้นแล้วก็ส่งตัวกลับไม่ได้ให้แอดมิดนะคะ
นั่นคิดว่าจะไปอยู่โรงพยาบาลไม่ได้ใช่ไหม ส่งกลับมาที่ทัณฑสถานหญิงกลางน้องไบรท์
ค่ะซึ่งท่านอธิบดีบอกว่าที่ตรวจลูกในครรภ์เนี่ยคือตั้งท้อง 4 เดือนแพทย์ก็ได้ตรวจชีพจรเด็กชีพจรเด็กปกติอาการความดันสูงหรือความเครียดไม่ได้กระทบต่อเด็กในท้องค่ะ